รวมเลขเด็ดคนดังจากทุกเจ้าแม่จากทุกสำนัก คัดมาให้แล้วประจำปี สองพันห้าร้อยสิบหก มัดรวมสรุปไว้ในคลิปเดียว ใครที่ยังไม่มีเลขในใจ ไม่รู้จะซื้อเลขตัวไหนดี สามารถเลือกเลขเด็ดจากสำนักที่เราชอบ ในคลิปนี้ได้เลยนะคะ มาเริ่มกันที่เลขเด็ดจากคุณไก่แจ้กาละแมแม่ไม่อยู่ สำหรับใครที่ยังไม่มีเลขที่จะซื้อ ไม่รู้จะซื้อเลขตัวไหนดี ลองมาดูเลขเด็ดจากคุณไก่แจ้กาละแมแม่ไม่อยู่ ซึ่งต้องขอบอกว่าคอหวย ยกให้เป็นอันดับต้นๆ ในเรื่องของความแม่นณตอนนี้เลยก็ว่าได้ เพราะทางคุณไก่แจ้ได้มีการใบ้หวย เข้ามาแล้วหลายงวดติดต่อกัน เข้าตรงๆนับสิบงวดติดเลยนะคะ ถือว่าพลาดไม่ได้เลย ตอนนี้มีผู้ติดตามหลักล้าน เซียนหวยหลายคนตั้งหน้าตั้งตารอ เลขเด็ดในงวดนี้กันอย่างล้นหลาม ใครดูเลขทัน เห็นเป็นเลขไหนกันบ้าง สามารถเม้นมาคุยกันได้เลยนะคะ เตรียมตัวรวย ไปพร้อมๆกันจ้า
อ้าวเฮ้ยอ้าวเฮ้ย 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 อ้าวเฮ้ยอ้าวเฮ้ย
สำหรับเลขเด็ดจากคุณไก่แจ้กะละแมแม่ไม่อยู่ ในงวดประจำวันที่สองมิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบแปด ได้ให้เลขดังนี้ หนึ่งสามห้า หนึ่งหก หนึ่งแปด ศูนย์สอง เจ็ดห้า ศูนย์เจ็ด สองห้าสี่ สองตัวจับคู่คือหกแปดและสี่สอง เน้นๆเลยนะคะคือสองห้าสี่ สองตัวจับคู่คือหกแปดและสี่สอง และต้องขอบอกว่าเลขที่จะออกแน่ๆคือสี่สองนะคะมีใครมองกันทันเห็นเป็นเลขไหนกันบ้างสามารถซื้อตรงๆได้เลยเจ้ามือหวยเตรียมรออันเลขกันอีกแน่นอน มาต่อกันที่เลขเด็ดจากอาจารย์ดุยพรัน สำหรับแนวทางสลากรัฐบาลในงวดประจำวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบแปด เตรียมรับทรัพย์หลักล้านกลางปีแบบนี้ได้เลย ก่อนอื่นเราต้องขอแสดงความยินดีกับเศรษฐีหน้าใหม่ทุกๆคนเลยนะคะที่ถูกรางวัลสลากรัฐบาลหวยเดือนพระราชสมภพของสมเด็จพระราชินี หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบแปด ที่ผ่านมากับผลการออกรางวัลสลากรัฐบาลรางวัลที่หนึ่งคือ ห้าห้าเก้า สามห้าสอง และรางวัลเลขท้ายสองตัวคือ สองศูนย์ แต่สำหรับใครที่ยังดวงไม่ถึงก็ต้องรอคิวกันก่อนนะคะงวดต่อไป อาจจะเป็นของเราก็ได้ และสำหรับใครที่ยังไม่มีเลขในใจ ในงวดประจำวันที่ สิบหก มิถุนายนไม่ว่าจะเป็นเลขสองตัวหรือเลขสามตัว เราขอแนะนำเลยค่ะเลขเด็ดจากอาจารย์ดุยพรัน อาจารย์คนดังจากโลกออนไลน์ที่มีการใบ้หวยแม่นแทบทุกงวดหลายคนรอตามแนวทางเลขเด็ดจากอาจารย์ดุยพรันกันเยอะมากเพราะเจ้าพ่อคนนี้เขามีของดีค่ะเข้าตรงเข้าบ่อยเหมาะกับคนงบน้อยแต่อยากมีโชคมีลาภ และสำหรับเลขเด็ดจากอาจารย์ดุยพรันในงวดประจำวันที่ สิบหก มิถุนายนเลขที่ปล่อยออกมาคือเลขชุดดังต่อไปนี้ เลขเด็ดจากอาจารย์ดุยพรันในงวดประจำวันที่ สิบหก มิถุนายนเลขสองตัวประกอบไปด้วย สี่สอง สี่หนึ่ง และ หนึ่งเก้า ในส่วนของเลขสามตัวตรงๆคือ สองสี่หนึ่ง สำหรับใครที่กำลังตามหาเลขที่จะซื้อในงวดนี้สามารถนำเลขเด็ดจากอาจารย์ดุยพรันไปลองเสี่ยงโชคกันดูได้เลยนะคะแต่ขอเน้นย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเท่านั้นดวงชะตาโชคลาภวาสนาของแต่ละคนไม่เหมือนกันโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ต่อไปเป็นเลขเด็ดจากอาจารย์นอตตี้เจ้าพ่อเลขวิ่ง ต้องขอบอกว่ากระแสมาแรงสุดๆเลยนะคะสำหรับแนวทางเลขเด็ดจากอาจารย์นอตตี้เจ้าพ่อเลขวิ่งที่กำลังกลายเป็นที่พูดถึงในกลุ่มคอหวยและนักเสี่ยงโชคมากเป็นพิเศษเพราะทางอาจารย์นอตตี้ได้ให้เลขเด็ดเข้ารางวัลเลขท้ายสองตัวแบบตรงๆหลายงวดติดต่อกัน ซึ่งในงวดนี้ทางอาจารย์นอตตี้ได้ออกมาปล่อยตัวเลขให้ชมกันแล้วนะคะรีบทำการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันได้เลยก่อนที่เลขจะหาซื้อยากเพราะปล่อยออกมาทีไรเป็นกระแสทุกทีเลขเกลี้ยงทุกแผงเจ้ามืออั้นหมดคอหวยหลายคนยกให้เป็นอันดับต้นๆในเรื่องของความแม่นณตอนนี้เลยก็ว่าได้ใครที่ไม่ตามถือว่าพลาดมาก ซึ่งได้ปล่อยออกมาสดๆร้อนๆนะคะสำหรับแนวทางเลขเด็ดจากอาจารย์นอตตี้เฉพาะเลขวิ่งโดยในงวดนี้ทางอาจารย์นอตตี้ได้ให้แนวทางเลขเด่นไม่ว่าจะเป็นเลขสองตัวหรือเลขสามตัวให้เราไปหาซื้อสลากรัฐบาลซึ่งทางอาจารย์นอตตี้เองได้เหมาซื้อลอตเตอรี่จนเกลี้ยงแผงแล้วนะคะ และสำหรับเลขเด็ดจากอาจารย์นอตตี้ในงวดประจำวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบแปด ได้ปล่อยแนวทางเลขเด็ดดังต่อไปนี้ค่ะ เลขเด็ดจากอาจารย์นอตตี้ได้ปล่อยแนวทางสำหรับในงวดประจำวันจันทร์ที่ สิบหก มิถุนายน ซึ่งทางอาจารย์ได้มีการกำชับมาว่าจะซื้อเลขหรือเล่นเลขอะไรก็ได้แต่ต้องมีเลขหกผสมอยู่ด้วย และยังได้ชี้เป้าเลขท้ายสองตัวเลขสามตัวตรงๆให้มาแบบเน้นๆชัดๆสำหรับเลขสองตัวคือหกห้า หกสาม สามห้า และหกแปด เลขท้ายสามตัวตรงๆคือหกห้าสามและหกห้าแปด เลขสองตัวเม็ดเดียวเน้นๆนะคะคือหกห้าและห้าหก สามารถนำเลขเด็ดจากอาจารย์นอตตี้ไปลองเสี่ยงโชคกันดูได้เลยแต่ขอเน้นย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเท่านั้นดวงชะตาโชคลาภวาสนาของแต่ละคนไม่เหมือนกันโปรดใช้วิจารณญาณในการซื้อ และมาต่อกันที่เลขเด็ดจากศาลเจ้าแม่คนดัง มาเริ่มกันที่เลขเด็ดจากเจ๊นุ๊ก บารมีมหาเฮง สำหรับเจ๊นุกนะคะ เป็นเจ้าแม่ใบ้หวยคนดังที่มีผู้ติดตามมากกว่า ห้าแสน คน ได้ใบแนวทางเลขเด็ดค่อนข้างที่จะแม่น เพราะเคยให้เลขเด็ดเข้ามาแล้วเกือบสิบงวดติดต่อกัน สื่อสังคมออนไลน์ต่างๆ ได้มีการแชร์เลขเด็ดจากเจ๊นุกกันเยอะมาก เจ้ามือหวย แห่อันเลขกันแทบทุกงวด โดยเพจที่สามารถติดตามเจ๊นุกได้ คือเพจเจ๊นุ๊ก บารมีมหาเฮง เก้าเก้าเก้า สามารถไปกดติดตามเจ๊นุกได้เลยนะคะ ซึ่งต้องขอบอกว่าเจ๊นุ๊ก บารมีมหาเฮง ให้หวยตรงแทบทุกงวดนะคะ เข้าตรงๆนับแปดงวดติดถือว่าพลาดไม่ได้เลย และสำหรับเลขเด็ดจากเจ๊นุ๊ก บารมีมหาเฮง ในงวดประจำวันจันทร์ที่สิบหกมิถุนายน เลขที่ปล่อยออกมา คือเลขชุดดังต่อไปนี้ สำหรับเลขเด็ดจากเจ๊นุกในงวดนี้ เลขฟันเลขลูดคือเลขหนึ่ง เลขสองตัวคือหนึ่งศูนย์ หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งสี่ และหนึ่งหก ซึ่งมีเลขอัดคือหนึ่งห้านะคะ และสำหรับเลขสามตัวตรงๆเน้นๆ คือแปดถึงสาม สามารถนำเลขเด็ดจากเจ๊นุ๊ก บารมีมหาเฮง ไปลองเสี่ยงโชคกันดูได้เลย มาต่อกันที่เลขเด็ดจากเจ๊ฟองเบียร์ สำหรับเจ๊ฟองเบียร์นะคะ ก็เป็นเจ้าแม่ใบ้หวยคนดังอีกเช่นกัน เพราะมีผู้ติดตามมากกว่าหนึ่งล้านสามแสนคน ได้มีการให้แนวทางเลขเด็ดแม่นมาก ไม่ว่าจะเป็นหวยไทย หวยลาว และหวยฮานอย ซึ่งเคยให้เลขเด็ดของรัฐบาลไทย เข้ามาแล้วกว่าสิบงวดติดต่อกัน เป็นเจ้าแม่คนดังที่เซียนหวยและเจ้ามือหวย ติดตามกันเยอะมาก ให้เลขทีไร เลขอั้น แทบทุกงวด โดยเราสามารถไปกดติดตามเจ๊ฟองเบียร์ได้ ที่เพจเจ๊ฟองเบียร์แปดแปดแปด สามารถไปกดติดตามเจ๊ฟองเบียร์ได้เลยนะคะ ซึ่งต้องขอบอกเลยนะคะว่าทางเจ๊ฟองเบียร์ให้หวยตรงแทบทุกงวดเลยนะคะ เข้าตรงๆนับสิบงวดติดถือว่าพลาดไม่ได้เลย และสำหรับเลขเด็ดจากเจ๊ฟองเบียร์ในงวดประจำวันจันทร์ที่ สิบหก มิถุนายน เลขที่ปล่อยออกมา คือเลขชุดดังต่อไปนี้ สำหรับเลขเด็ดจากเจ๊ฟองเบียร์ในงวดประจำวันที่สองมิถุนายน ในงวดนี้ได้ให้เลขฟันเลขรูด คือเลขสาม เลขสองตัวคือสามสี่ สามห้า สามหก สามแปด เม็ดเดียวเน้นๆคือสามเก้าและเก้าสามสามนะคะ และสำหรับเลขสามตัวตรงๆเน้นๆคือเก้าสามห้าและสามหกหก สามารถนำเลขเด็ดจากเจ๊ฟองเบียร์ไปลองเสี่ยงโชคกันดูได้เลย และสุดท้ายนะคะ คือเลขเด็ดจากทางแม่น้ำหนึ่ง โดยแม่น้ำหนึ่งก็เป็นเจ้าแม่หวยคนดังที่มีผู้ติดตามมากกว่าหนึ่งล้านคนเช่นเดียวกัน เพราะในปี สองพันห้าร้อยสิบหก ได้ใบเลขสองตัวตรงๆ เข้ามากกว่าสิบงวดติด สื่อสังคมออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น Facebook ทีวีหลายช่องทาง ได้ออกมาทำข่าวจนโด่งดังไปทั่วประเทศ ให้แนวทางเลขเด็ดแม่นมาก ให้หวยทีไรเป็นเลขดัง เป็นเลขอั้นทุกที ต้องถือว่าเป็นเจ้าแม่คนดังที่เซียนหวยหลายคนยกให้เป็นอันดับต้นๆ ในเรื่องของความแม่นเลยก็ว่าได้ โดยเราสามารถกดติดตามแม่น้ำหนึ่งได้ ที่เพจ Facebook แม่น้ำหนึ่งแปดแปดแปด สามารถไปกดติดตามแม่น้ำหนึ่งได้เลยนะคะ ซึ่งต้องขอบอกว่าทางแม่น้ำหนึ่งให้หวยแม่นมากเช่นเดียวกันนะคะ ให้ตรงๆเข้าตรงๆนับสิบงวดติดถือว่าพลาดไม่ได้เลย และสำหรับเลขเด็ดจากแม่น้ำหนึ่งในงวดประจำวันจันทร์ที่สองมิถุนายน เลขที่ปล่อยออกมาคือเลขชุดดังต่อไปนี้ โดยในงวดนี้เลขจากแม่น้ำหนึ่งได้ให้เลขเด่นเลขฟันคือเลขเก้า เลขสองตัวตรงๆเน้นๆคือเก้าเจ็ด เก้าสาม เจ็ดสาม และแปดสาม เน้นๆเลยนะคะคือแปดสองและสองสาม เลขสามตัวจับคู่เล่นคือเก้าเจ็ดสามแปด สามารถจับคู่เล่นเลขสามตัวตรงๆในเก้าเจ็ดสา เก้าเจ็ดแปด และ เจ็ดสามแปด สามารถซื้อตรงได้เลย หรือจะซื้อกลับไปกลับมาก็ได้นะคะ สามารถนำเลขเด็ดจากแม่น้ำหนึ่งไปลองเสี่ยงโชคกันดูได้เลย ชอบเลขเด็ดจากเจ้าแม่คนไหนหรือจากสำนักไหน สามารถนำตัวเลขชุดนั้นไปลองเสี่ยงโชคกันดูได้เลยนะคะ แต่ขอเน้นย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเท่านั้น ดวงชะตา โชคลาภ วาสนาของแต่ละคนไม่เหมือนกัน โปรดใช้วิจารณญาณในการซื้อ